เวลาถูกมองมาที่พุงด้วยสายตาแบบคนนี้ท้องแน่เลย เฮ้ย เราไม่ได้ท้องไว้แก เราแค่ไม่ได้ถ่ายมา 3-4 วันเอง เรารู้สึกว่าเรื่องระบบขับถ่ายอะไรพวกนี้เป็นเรื่องไกลตัว เราคิดว่าเราเป็นคนตัวเล็ก กินอะไรก็ไม่อ้วน แต่หลังๆมามันไม่เป็นแบบนั้นนะสิ จุดเริ่มต้นของความพังอย่างต่อเนื่อง คือเราเป็นคนติดขนม ติดน้ำอัดลม ติดของหวาน เวลานั่งทำงานต้องมีของเหล่านี้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา พอเวลาผ่านไป เราไม่ทันได้สังเกตตัวเอง อยู่ๆก็มีคนมาทัก ท้องหรือเปล่าเนี่ย หนักเข้าหนักเข้า เราก็เริ่มปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว ทั้งที่เราก็อายุไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ สรุปท้องผูก เพราะเราไม่ชอบกินผักกากใยไฟเบอร์จึงไม่เพียงพอ โชคดีมากๆที่มียันฮีเวจจี้มิกพลัสในตอนนี้ ตัวช่วยที่สำคัญสำหรับคนไม่กินผักอย่างเรา พอกินไปต่อเนื่องนะ รู้สึกได้เลยว่าระบบลำไส้ของเราปรับตัวได้ดีขึ้น ตื่นเช้าเข้าห้องน้ำรู้สึกขับถ่ายสะดวก ไม่ต้องเบ่ง ไม่ต้องปวดท้อง เราไม่ต้องทนแบกอาหารให้หนักพุงอีกแล้ว ตัวช่วยในการแก้ปัญหาท้องผูกพุงป่อง เราแนะนำยันฮีเวจจี้มิกพลัสกระปุกนี้ค่ะ